โอ้ย โอ้ย พอมันจะนอนอ่ะมันจะได้เวลานอนอ่ะมันก็คึก
<laughs> ดีดเขาเรียกว่าดีด โควิดโควิดตัวนี้ดีดมาก
สายพันธุ์น้องกัน สายพันธุ์เนี้ยสายกันสายพันธุ์พิเศษสายพันธุ์น้องกัน
แล้วกันบวกบวกด้วยนะ
อืมอันนี้
เราจะได้ใส่ไหมเนี่ยชุดเนี่ยจะใส่เสร็จไหมเนี่ย <laughs> เปลี่ยนชุดหล่อเป็นชุดนอนแล้วเว้ย <laughs>
อย่าถ่ายน้องกันตอนเปลี่ยนเสื้อผ้านะน้องกันอายน้องกันโป ใช่ไหมลูก น้องกันโปน้องกันโป ฮึบฮึบฮึบดึงเสื้อลงก่อน no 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 ใส่เกงก่อน แม่จะใส่เสร็จไหมเนี่ย
เป็นอะไรที่ไม่ยอมทำดีๆถ้ายอมดีๆก็ไม่ใช่น้องกันใช่ไหม
เดี๋ยวเสียชื่อเสียงน้องกัน เออเนี่ยหิวนมแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
แล้วก็ไปนอนไปเข้าห้องนอนไปลูกไป อุ้ยลายเดียวกันกับแม่เลย
คนละลาย
อุ้ยทำไมลายเดียวกันกับคุณแม่เลยเหมือนกันเลย
คุงละลายแล้ว ของน้องกันลายรถ คุณแม่ก็ใส่ชุดนอนน้องกันก็ใส่ชุดนอน อืม นี่หนูกินยังไม่อิ่มนะลูก
ไม่อิ่มหรอก
ข้าวเอ่ยลูกชิ้นเอ่ยเค้กเอ่ย คว่ำน้ำแม่ไปอีกหนึ่งแก้ว เช็ดหน้า ก่อนนอน
ฟันขึ้นทีก็มีไข้ที เนาะ
อืม
ขึ้นเดี๋ยวนี้ขึ้นสองซี่พร้อมกันเลย
ดีไม่เป็นเหมือนรอบที่แล้วที่ไข้ขึ้น นี่แค่ตัวร้อนไม่งอแงเท่าไหร่
ก็ว่าตัวร้อนเป็นอาทิตย์มันจะเป็นอะไรบ้างตัวร้อนผิดปกติ
พี่เจ๊เอาฟังขึ้นฉันฉี่ นะ เอาฟังขึ้น